ฝากเพื่อนๆกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปสนุกๆของพวกเราด้วยนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆครับพบกับผมนะครับต้น Motorbike and Travel นะฮะวันนี้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับนั่งพูดคุยกัน ยังไม่ได้ไปเที่ยวไหนนะช่วงนี้โควิดนะฮะยังเที่ยวไหนไม่ค่อยได้เนาะก็ เที่ยวทริปกันไปก่อนนะเพื่อนๆดูคลิปกันไปก่อนนะฮะวันนี้ก็ผมจะมาพูดถึงเรื่องการเรียนรู้การขับขี่นะครับ Adventure นะฮะ มีประโยชน์ยังไงนะครับ ติดตามชมกันเลยนะฮะ การขับขี่มอเตอร์ไซค์ adventure นะครับ ก็ จริงๆเนี่ย เอ่อไม่ใช่ว่าจะต้องไปทางดินล้วนๆหรือว่า enduro อะไรนะ คือผมอยากจะชวนเพื่อนๆให้มาเรียนรู้การขับขี่มอเตอร์ไซค์แบบ adventure เพื่อที่ การเดินทางของเราเนี่ยจะได้ไปอย่างปลอดภัยมากขึ้นนะฮะ
อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งในการเรียนรู้การขับขี่ขึ้นเนินลงเนินนะครับ ในทางชันนะฮะ ทางที่เป็นดินหรือหินร่วนๆนะครับ เผื่อเราไปเจอเส้นทางแบบนี้นะฮะในการท่องเที่ยวเนี่ยจะทำให้ เราเนี่ยไม่กลัวนะครับ รู้วิธีการขี่ขึ้นลงอย่างปลอดภัยนะฮะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะ ผมเอามาให้ดูนะครับ ไม่ถึงกับต้องไปเอนดูโรลุยป่าอะไรพวกนี้นะครับ
ก็ เวลาไปเที่ยวเนี่ย คือเรามีโอกาสที่จะเจอทางดินทางฝุ่นบ้างอยู่แล้วนะ เพื่อนๆที่ชอบท่องเที่ยวต่างจังหวัดท่องเที่ยวรีสอร์ทอะไรพวกนี้ครับก็อาจจะเคยเห็นว่าโอเคเราอาจจะวิ่งทางดำไปก็จริงแต่ว่าทางเข้ารีสอร์ทเอยหรือทางเข้าอุทยานเอยเนี่ยก็มักจะเป็นทางดินนะฮะประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับมีโอกาสที่จะเจอ หรือว่าบางที่เนี่ยทางดำล้วนๆเนี่ยก็จะเสียโอกาสในการที่จะเข้าไปเจอจุดสวยๆนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยจุดสวยๆมันจะต้อง ขึ้นไปขึ้นไปบนเขานิดนึงเป็นจุดชมวิวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีทางดินนิดๆหน่อยๆมีร่องน้ำมีเนินชันอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คือ ถึงแม้เราจะไม่ได้ชอบขี่ทางดินนะเพื่อนๆบางคนบอกว่าเออไม่ชอบขี่ทางดินจะไปเรียน adventure ทำไมเนอะจริงๆแล้วอ่ะเรามีโอกาสที่จะเจอเส้นทาง adventure อยู่แล้วในการเดินทางท่องเที่ยวนะครับถึงแม้ว่าเราตั้งใจจะไปขี่ทางดำล้วนๆก็ตามนะ นะคือหลายๆคนก็ไปเรียนการเข้าโค้งเรียนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งผมก็ว่าดีแล้วนะครับแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งที่ น่าจะมาเรียนด้วยก็คือการขี่แบบ adventure นะครับ โดยส่วนตัวผมเนี่ย ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาหกปีแล้วนะครับก็ขี่ทางดำเป็นส่วนใหญ่นี่แหละ นะครับแล้วก็มีโอกาสได้ไปเจอทางดินบ้างตอนที่ไปลาวไป เวียดนามนะครับก็ก็พบว่า จริงๆแล้วอ่ะ การท่องเที่ยวถึงแม้จะในประเทศไทยก็ตามอ่ะไปภูทับเบิก ไป ขึ้นเหนือไปน่านอะไรอย่างเงี้ยครับก็ ไปเจอทางดินจะไปเจอทางดินบ่อยมากตรงทางที่จะเข้าอุทยานหรือทางเข้าจุดกลางเต็นท์หลายๆครั้งเนี่ยที่เราไม่ได้ฝึกไปเนี่ยมันก็ทำให้ เราไม่กล้าที่จะเข้าไปหรือบางทีเข้าไปแบบ ไม่ปลอดภัยเข้าไปแบบไม่ smart นะครับ เข้าไปแบบ กลัวขาสั่นหรือว่าหมดแรงหรือว่าต้องให้เพื่อนมาช่วยประคองอย่างเงี้ยซึ่งผมมองว่า จริงๆอ่ะ เราสามารถมาเรียนรู้ที่จะ ไปในเส้นทางแบบนั้นได้อย่างปลอดภัยนะครับทำให้เราถึงที่หมายแบบ ไม่เปลืองแรงมากแล้วก็ ไม่เกิดอุบัติเหตุล้มแปะบนเนินอะไรอย่างเงี้ยครับช่วยได้มากจริงๆนะฮะ ผมเรียนรู้การขับขี่ adventure มาเนี่ย จริงๆเคยเรียนมาก่อนหน้านี้เป็นปีแล้วนะครับแล้วแต่ว่าเรียนแล้วไม่ได้เอาไป ฝึกจริงจังเราก็ เหมือนกับคิดว่าเรารู้แล้วแต่ว่าจริงๆเนี่ย เอ่อการรู้แล้วไม่ได้ฝึกจริงจังมันก็ทำให้เรื่องการออกท่าทางเรื่องอะไรพวกนี้เราไม่ถูกต้องนะครับทำให้ หลายๆครั้งก็ไปพลาดล้มง่ายๆนะครับแล้วก็เนี่ยมาตั้งใจเรียนรู้จริงๆ การขับขี่ adventure จริงๆเนี่ยก็ประมาณสักครึ่งปีนะครับ มันมีประโยชน์ยังไงมันมีประโยชน์ก็คืออย่างที่ผมบอกไปแล้วคือเข้าไปในเส้นทาง อุทยานเดี๋ยวนี้เจอดินเจอโคลนเจอหินเจอน้ำตกเจอทรายเนี่ย ผมแทบไม่กลัวเลยนะครับเราเรียนรู้วิธีที่จะผ่านมันไปได้อย่างปลอดภัย นะครับเจอเนินเจอโคลนเนี่ยแต่ก่อนเจอโคลนนี่ผมจะขาสั่นเลยนะเพราะว่า กลัวมันจะลื่น นะครับแล้วเราก็จะเอาขาค่อยๆไถๆไปซึ่งนั่นแหละเป็นจุดเริ่มต้นของการล้มแปะนะฮะ การเจอเนินชันที่มีหินลอยเหมือนกันนะฮะแต่ก่อนก็แบบโหกลัวมากเลยคือเราจะค่อยๆขึ้น ค่อยๆไต่ขึ้นไปแล้วก็เอาขายันขึ้นไปซึ่งนั่นก็ทำให้ล้มแปะเหมือนกันนะครับ พอได้มาเรียนรู้วิธีการขี่ที่ถูกต้องก็ ไม่กลัวเลยนะครับ ขี่ไป ปลอดภัย ไม่เจอทางแบบนี้ไม่ไม่ล้มอีกเลยอะนะครับ มัน ผ่านไปแบบ สบายๆง่ายไม่ต้อง ใช้แรงเยอะไม่ต้องตื่นเต้นนะครับ เนาะก็ เป็นสิ่งที่ผมได้รับมานะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ ที่รู้สึกว่ามีประโยชน์ก็คือการ เรียนรู้ adventure ทำให้ตอนนี้ ผมเริ่มเข้ามาเรียนรู้การขี่ Enduro มากขึ้นนะครับก็พบว่าเฮ้ยมันมีความตื่นเต้นนะมีความตื่นเต้นมีความท้าทาย เป็นอีกรูปแบบหนึ่งเลยเมื่อก่อนผมคิดว่าผมขี่มอเตอร์ไซค์ทางดำมาเยอะแล้วไอ้พวกนี้มันไม่ยากหรอกแต่ว่าพอมาพอมาขี่จริงๆแล้วอ่ะโหมันมีอะไรที่ต้องเรียนรู้ใหม่เยอะมากแล้วก็ มีความตื่นเต้นความสนุกสนานมากเพื่อนๆลองนึกดูว่าเวลาเราขี่เที่ยวทางดำอ่ะ สมมุติเราไปเที่ยวภูทับเบิกแล้วกันสี่ร้อยโลเนาะจากกรุงเทพเราก็จะเจอทางดำที่มันเหมือนเหมือนเดิมอ่ะ ไปประมาณสัก เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยไม่ค่อยเปลี่ยนหรอกทางดำไม่ค่อยเปลี่ยนหรอกมันก็จะเหมือนเหมือนกันเนี่ยแหละจะไปจังหวัดไหนมันก็จะคล้ายๆกันเนี่ยแหละ บางที่ก็อาจจะมีวิวสวยบ้างวิวทะเลหมอกบ้างวิวต้นไม้เขียวๆบ้างแต่มันก็จะเนี่ยมันก็จะเหมือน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 กันแต่ว่าพอไปเป็นทางป่า พอเข้าไป Enduro เข้าไป Adventure เนี่ยมันมีความต่างครับเพื่อนๆถึงแม้จะวิ่งเส้นทางเดิมแต่ว่าคนละวันกันวันนี้ฝนตกพรุ่งนี้ฝนไม่ตกเนี่ยเส้นทางคนละเรื่องเลยนะ ผมขี่ที่ เขาเดียวดายสนามของ เอส อาร์ ซี ห้วยสะพานเนี่ย ประมาณสัก สี่ห้า เสาติดต่อกันน่ะแล้ว ช่วงสอง สองสามเสาหลังๆมาเนี่ยฝนตกบ่อย ผมไปลายไม่เคยเหมือนเดิมเลย นะครับลายเปลี่ยนตลอด ทำให้เรามีความตื่นเต้นมีความสนุกกับการขับขี่มากๆเลยนะฮะ โอเค ก็ คิดว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยเนาะแล้วก็อยากจะชวนมาเรียนรู้การขับขี่ adventure ด้วยกันเพื่อที่จะให้การท่องเที่ยวของเพื่อนๆเนี่ยปลอดภัยมากขึ้นนะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ
The G S. To us, it's not just a motorcycle. It is more. We ride a G S to seek the unknown and stay curious. We know adventure is just around the corner, and no road is not a problem. It's an invitation to go beyond, to go further, and to come back changed. Rain, mud, dust and heat, we embrace any element and any obstacle.